สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ หรือว่า ROX Server SEA นะครับ ผมเล่นอยู่ใน Server หนึ่งนะครับ Vakyrie นะครับ วันนี้เราจะพามาชมกับกิจกรรมใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ก็คือ Diary คู่หูผจญภัยนะครับ เราจะมาดูว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ได้อะไรบ้างนะครับ Channel DoiMaiDoi โอเค เรามาดูที่หน้ากิจกรรมเนี่ยก็คือเป็นกระดานเหมือนกระดานเกมกระดาษเมื่อก่อนนะครับ ให้เราทอยเต๋าเพื่อเดินให้ครบนะครับ มันก็จะมีรางวัลก็คือครบสิบรอบได้โอกาสอัลบั้มยี่สิบรอบได้หมวกนะครับสี่สิบรอบได้เหรียญร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็แปดสิบรอบเนี่ยได้สัตว์ขี่นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเราจะทอยเต๋าเนี่ยเราต้องใช้อะไรนะครับ ทอยเต๋าเราจะต้องใช้ คริสตัลนะครับ หรือว่าเป็นตั๋วนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยเราหาได้จาก Active Point ของ Carnival นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทอยเต๋าเนี่ยจะใช้ สามพันหกร้อย คริสตัล ถ้าเราจะใช้เพชรชมพูนะครับ แล้วก็เป็น วี ไอ พี ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เพชรชมพูนะครับ อ่านอกจากของพวกแครอทพวกเอ่อแอปเปิล Morning Dew แล้วก็องุ่นที่ drop จากกระดานนี้แล้วนะครับ มันสามารถหาจาก การเปิด Odin Blessing แล้วก็ไปฆ่า monster ที่มีเลเวลมากกว่าหรือน้อยกว่าเรา ยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด เลเวลนะครับ อันนี้ในคำอธิบายบอกว่ามากกว่าอย่างเดียวนะครับ ผมไปลองแล้ว monster ที่มีเลเวลน้อยกว่าเราก็ drop เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเราเดินไปตกช่องไหนมันก็จะได้ของรางวัลนะครับ ที่เป็นแอปเปิลองุ่นเหมือนที่เราเปิดโอดินแล้วมัน drop เนี่ยแล้วเราสามารถเอาไปแลกรางวัลได้ แล้วก็มาดูนะครับว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีชุดผึ้ง มีกล่องอัปเกรดนะครับ มีกล่อง Enchant มีกล่อง Refine นะครับ แล้วก็มีแพ็คอาวุธเงาขั้นสูงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละอันว่าแลกอะไรคุ้มไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เรามีวัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปนะครับ เราสามารถมาแลกกับอีกอย่างหนึ่งได้นะครับ จะบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างจะหลายชิ้นทีเดียวเลย โอเค เรามาดูก่อนนะครับ กิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบห้า นั่นหมายถึงเรามีเวลา เจ็ด วัน ในการ เล่นกิจกรรมนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าตั๋วที่ได้เนี่ยจาก Carnival เนี่ยเราจะได้ที่กี่ตั๋วนะครับ เราครบ Active Point ยี่สิบ เราได้หนึ่ง สี่สิบ เราได้หนึ่ง หกสิบ เราได้อีกสองนะครับ แปดสิบ ได้สอง ร้อย เราได้สามนะครับ ทั้งหมดเราได้ เก้านะครับ วันหนึ่งเราจะได้เก้า ถ้าเราลองคิดดูนะครับ วันหนึ่งเราได้เก้าใบ เรามีกิจกรรมเจ็ดวัน เท่ากับเราได้ทั้งหมดหกสิบสามใบนะครับ หกสิบสามใบ ถ้าเราดูจากช่องทั้งหมดเนี่ยมันมี ยี่สิบสาม ช่องในการครบหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเฉลี่ยลูกเต๋ามีมากสุดหกแต้มเฉลี่ยครึ่งๆก็คือสามแต้มก็ต้องใช้ประมาณ แปดรอบนะครับทอยลูกเต๋าประมาณแปดรอบในการเดินครบหนึ่ง หนึ่งกระดานนะครับ ทีนี้ผมลองเดินและผมใช้เก้า เก้าตั๋วที่มีวันนี้นะครับ เดินมาครบหนึ่งรอบแล้วก็มาจอดที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ค่อนข้างน้อยกว่าแปด แปดตั๋วเนี่ยที่ที่คำนวณกันเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีเพื่อนบางคนที่ใช้เก้าตั๋วแล้วยังไม่ครบรอบเลยก็มีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนเนาะ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะคิดเราจะคิดยังไงดี เราจะคิดเฉลี่ยแล้วกันเนาะจากผมแล้วกัน ถ้าเราตีว่าสาม ออกสามตลอดเนี่ย ก็จะใช้ประมาณแปดรอบ แต่ว่าผมเฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดรอบ ทอยเต๋าประมาณเจ็ดรอบจะครบหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับ มีตั๋วอยู่หกสิบสามใบ ถ้า ถ้าเรา มีตั๋วอยู่หกสิบสามใบ เราจะเดินได้กี่ เราเราเดินเราทอยเจ็ดรอบเนี่ยเอ่อทอยต่อเจ็ดครั้งนะครับได้ได้หนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นเราจะเดินได้เก้ารอบในกรณีที่ เอ่อเราใช้ เราทอยต่อเจ็ดครั้งเนาะครบหนึ่งรอบ ถ้าเราเราได้ตั๋วฟรีมาทั้งหมดเนี่ยเราเดินได้เก้ารอบเรายังไม่ได้รางวัลขั้นแรกเลยครับ อย่างที่บอกนะครับแฟนเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ จะรู้ดีว่ากิจกรรมฟรีไม่ค่อยมีอยู่จริงอยู่แล้วนะครับ ก็จะต้องเสียนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆเพื่อได้รางวัลมาเนาะทีนี้เรามาคิดทีละอันดีกว่า ถ้าเราอยากได้โอกาสอัลบั้มใน rate การทอยเต๋าที่ที่ทอยเจ็ดครั้งครบหนึ่งรอบเนี่ยเท่ากับเราต้องเดิน เพิ่มอีกเจ็ดครั้งเพื่อจะครบสิบรอบในการเอาโอกาสอัลบั้มเนาะ เราก็จะเสียตังค์เท่าไหร่โอเค เดินเพิ่มอีกเจ็ดครั้งนะครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่ วี ไอ พี แบบผม สามพันหกร้อย ก็จะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างคุ้มนะครับกับโอกาสหนึ่งอัน โอเค ทีนี้เรามาดูที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือ เอ่อเจ้าหมวกนี้นะครับ หมวก เอ่อ หมวกผึ้งนะครับ หมวกผึ้งเนี่ย ใช้ ยี่สิบ รอบนะครับ เราเดินฟรีได้เก้ารอบใช่ไหมครับ เราขาดอีกสิบเอ็ดรอบ เรามาดูว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ เราขาดอีกสิบเอ็ดรอบนะครับ รอบหนึ่งเราต้องทอยเจ็ดครั้งนะครับ เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดคูณ สามพันหกร้อย เราต้องใช้เงิน สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ในการเอาหมวกผึ้งนะครับ คุ้มไม่คุ้มอันนี้แล้วแต่เพราะมันไม่มีขายนะครับ แล้วแต่คน จะ แลกหรือไม่แลกเนาะ ทีนี้เรามาดูอันต่อไป อันต่อไปก็คือ เหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญ เหรียญหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย ถ้าราคาตลาดในเซิร์ฟ Valkyrie ตอนนี้ที่แพงสุดน่าจะเป็นเหรียญ mini boss นะครับ เหรียญ mini boss อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เท่ากับ หนึ่งแสน กว่าๆโอ้โหมองอย่างนี้ยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ แสนห้าแปดหมื่นเนาะ ร้อยเหรียญเท่ากับ หนึ่งแสน ห้า หมื่นแปดพัน อ๋อโอเค หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน เราต้องใช้ อีก สามสิบเอ็ดรอบนะครับต้องทอยเต๋าอีก เออไม่ใช่สิต้องเดินให้ครบอีกสามสิบเอ็ดรอบเนาะ เดินให้ครบอีกสามสิบเอ็ดรอบต้องทอยเต๋ากี่ครั้งนะครับ สามสิบเอ็ดรอบ รอบละเจ็ดครั้งนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดนะครับสองร้อยสิบเจ็ดครั้งเนี่ย เป็นเงิน เจ็ดแสนแปด นะครับ เจ็ดแสนแปด เพื่อจะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน สำหรับเหรียญ มินิที่มีราคาสูงสุดก็คือ ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยนะครับ ถึงจะเป็น อ่า วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวเรามาดู วี ไอ พี ว่าคุ้มไหมนะครับ วี ไอ พี เราต้องเดินอีกสามสิบเอ็ดรอบ ทอยต่อเจ็ดครั้งสองร้อยสิบเจ็ดนะครับคูณด้วย สองพันแปดร้อยแปดสิบ ก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับไปถึง หกแสน เลย โอเคแล้วมาดูกับของปลายทางที่เราบอกไม่ได้ว่าคุ้มไม่คุ้มเพราะว่ามันไม่มีขายอีกหนึ่งอันนะครับก็คือเจ้า ตัวนี้เนาะสัตว์ขี่สัตว์ขี่ต้องเดินอีกให้ครบอีกเจ็ดสิบเอ็ดรอบนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดรอบเราต้องทอยเต๋ากี่ครั้งนะครับมาดูกัน เจ็ดสิบเอ็ดรอบต้องทอยเต๋ารอบละเจ็ดครั้งสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้ง คูณ สามพันหกร้อย นะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งล้าน เจ็ดนะครับ ล้านเจ็ดสำหรับแลกไอ้เจ้าผึ้งบินนี่นะครับถ้าเป็น วี ไอ พี สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้งคูณด้วย สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านสี่ครับ คุ้มไม่คุ้มแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่คนชอบว่า จะแลกหรือไม่แลกเนาะทีนี้เรามาดูก่อนว่ามันน่ารักขนาดไหนสัตว์ขี่ นี่น้องผึ้งนะครับน้องผึ้งลอยได้ก็อืมบอกไม่ได้ครับแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าชอบก็แลกถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็มาดูชุด ชุดชุดชุด อ่าหมวกน้องผึ้งนะครับ กับ ชุดน้องผึ้ง ประมาณนี้เนาะ อันนี้มันไม่มีขายอย่างที่บอกนะครับคุ้มไม่คุ้มแล้วแต่คนแรกเลย โอเคทีนี้เรามาดูกล่องต่อไปนะครับเป็นกล่องอัปเกรดเลเวลสองนะครับจะได้พวกคาเนียมฟราคอน อ่าบาสิกประมาณสองชิ้นกับหนึ่งชิ้นแล้วแต่เลเวลนะครับเรามาดูที่เลเวลสองดีกว่าเพราะว่าคนน่าจะใช้อยู่ในช่วงนี้นะครับ อัปเกรดเลเวลสองอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับถ้าตีกลมๆเฉลี่ยอื่นตี หกพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ เซิร์ฟเวอร์วาไคลี่เนาะ หกพันเก้าร้อย บาทเราต้องใช้อะไรแลกบ้างนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทเราต้องใช้ แอปเปิล สิบลูกนะครับ แครอทแปดลูกนะครับ Morning Dew ห้าลูก แล้วก็ องุ่นสามลูกนะครับ ตีออกมาเป็นต้นทุน สี่พันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ เรา แลกตัวหินอัปเกรดได้หนึ่งชิ้นในราคา หกพันเก้าร้อย ซึ่งค่อนข้างคุ้มครับ ก็คือเราคุ้มอยู่ที่หนึ่งกล่อง เราคุ้มอยู่ที่ สองพัน นะครับสำหรับกล่อง ตัว อัปเกรดเลเวลสองตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในกล่องต่อไปนะครับ เป็นกล่อง Enchant Level สี่ นะครับ เราสามารถแลกหิน Enchant ขั้นหนึ่งได้แปดชิ้นนะครับ เรามาดูกันว่าราคาตลาดที่ Valkyrie อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพันแปด ชิ้นเท่ากับ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น เราใช้ของแลกอยู่เท่าไหร่เราลองมาดูกันนะครับ ก็อันนี้หกสิบชิ้นนะครับ แครอท ร้อยชิ้นนะครับ Morning Dew สี่สิบชิ้น องุ่นยี่สิบชิ้นนะครับ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ หินเราได้มาในราคา สี่หมื่น บาท แปดชิ้นนะครับ เราใช้ของแลก สามพัน เอ้ย สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ ค่อนข้างจะไม่คุ้มนะครับ อ่าเริ่มให้ดูเครื่องคิดเลขเลย อ่ะ เนี่ยครับ ต้นทุนเราอยู่ที่ สามพันเก้า สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ ซึ่งเราแลกหินได้อยู่ที่ สี่หมื่น อ่า เกือบๆจะไม่คุ้มครับ แต่ว่า แล้วแต่คนมองเนาะ ถ้าขี้เกียจไปหาในตลาด ขี้เกียจไปสั่งจองก็แลกได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ ย้ำกันอีกที ราคาของพวกเนี้ย พวก เอ่อ แอปเปิล พวกแครอทเนี่ยมันต้องขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนสั่งจองกันไว้เยอะนะครับ ทางที่ดีข้ามกล่อง Enchant ไปดีกว่านะครับ มาดูกล่องต่อไปครับ กล่องต่อไปเป็นกล่อง Refine สองนะครับ Refine สองเนี่ย ถ้าตีจากโอลิสามชิ้นนะครับ โอลิในตลาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน อ่า แปดพัน นะครับ ก็สามชิ้นก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับ มาดูของที่ใช้นะครับ ของที่ใช้อยู่ที่ อ่า แอปเปิล หกสิบ นะครับ แครอท สี่สิบ นะครับ แล้วก็ Morning Dew ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เอ่อ องุ่น สิบสาม ต้นทุนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ เราได้มา สองหมื่นสี่พัน เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น กล่องนี้ให้ข้ามไปนะครับ ถ้าเป็นคำแนะนำผม เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ราคาพวก Apple มันจะขึ้นทุกวัน อันนี้คิดจากราคาวันนี้นะครับ ยกเว้นราคาพวกนั้นของพวก Apple ตกเนี่ย เราสามารถเอามาแลกได้คุ้มอยู่นะครับ โอเค เรามาดูที่กล่องต่อไปนะครับ กล่องต่อไปก็คือกล่อง อาวุธเงาขั้นสูงครับ เพราะว่าอาวุธเงาขั้นสูงเนี่ยมันหาจากที่อื่นไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าก็ซื้อในตลาดได้ถูกครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนขาย เราต้องไปสั่งจองนะครับ แต่ว่าเรามาคิดกับราคาในตลาดแล้วกันนะครับ ก็คืออ่ะคิดจะขยายหกชิ้นแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมใช้ขยายเยอะ ผมคิดจะขยายดีกว่า พัฒนาอาวุธเงานะครับ ขยายสอง หกชิ้นนะครับ สั่งจองในชิ้นละ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ลองมาดูว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หก ชิ้น เดี๋ยวเราลองมาดูทีหลังนะครับ ดูของก่อนว่าใช้เท่าไหร่ เราจะต้องใช้ แอปเปิลนะครับ ในจำนวน สองร้อยยี่สิบ ลูกนะครับ แล้วก็ใช้แครอท หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ใช้ Morning Dew หนึ่งร้อย แล้วก็องุ่น ห้าสิบ เป็นเงิน เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ในการแลกหนึ่งกล่องนะครับ เมื่อกี้ เก้าพัน เท่าไหร่นะ ลืมไปแล้วอะ เอ่อ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ มั้ง อ่า เก้าพันสามร้อยสี่สิบ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หก ชิ้นนะครับ ห้าหมื่นหกพัน กล่องนี้ไม่คุ้มอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันหาที่อื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่อยากสั่งจองก็แลกได้ แต่ว่าถ้าเราตีเป็นราคาตลาดณวันนี้ถือว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าของที่ใช้ราคาแพงกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปตอนนี้มีกล่องเดียวที่คุ้มนะครับ คือกล่องอัปเกรดนะครับ เพราะว่ากำไรอยู่ประมาณ สองพัน ต่อหนึ่งชิ้น แต่ว่าถามว่าคนจะมาแลกกันไหมก็ พูดยากครับ แล้วแต่เลย อันนี้แค่มาวิเคราะห์ราคาให้ดูว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะซื้อมาแลกนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้มาฟรี แปลว่ามันไม่มีต้นทุนใช่ไหมครับ มันไม่มีต้นทุนก็แลกได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราโชคดีได้แต่ของแพงๆในหน้านี้เราก็สามารถเอาไปแลกอย่างอื่นได้เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับ ถ้าของมีไม่ครบเรามาสับเปลี่ยนวัสดุกันได้ตรงนี้เลย ไม่มีปัญหา แต่ว่า สับเปลี่ยนอย่างเงี้ยดูยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ เอาไปขายแล้วซื้อเอาดีกว่า สรุปง่ายๆนะครับ กิจกรรมนี้ถ้าอยากจะได้สัตว์ขี่ ต้องใช้เงินเกือบเกือบหนึ่งล้านเพชรชมพู ถ้าคนชอบก็ หมุนได้เลยครับ ยิ่งเป็น วี ไอ พี ยิ่งคุ้มนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ้าเป็น วี ไอ พี เราต้องใช้เท่าไหร่ในการแลกผึ้งนะครับ สัตว์ขี่ผึ้งเนี่ยเราต้องเดินครบ แปดสิบ รอบนะครับ ของฟรีที่เราคิดไว้คร่าวๆคือ เก้า รอบใช่ไหมครับ เหลืออีก เจ็ดสิบเอ็ด รอบนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด รอบที่เราเคยคำนวณ เฉลี่ยก็คือ รอบละ โยนเต๋ารอบละ เจ็ด ครั้งนะครับ เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คูณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่ง ครั้ง ล้านสี่นะครับสำหรับ วี ไอ พี แล้วถ้าสำหรับคนธรรมดา ล้านแปดครับ ลองคิดกันเอาเองนะครับ เพราะอันนี้บอกไม่ได้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มความน่ารักอยู่ที่คนเสียเงินนะครับ คนไม่เสียเงินพูดไม่ได้ครับ โอเค กิจกรรมประมาณนี้นะครับ เราต้องใช้เพชรถึงจะแลกได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราอยากแลกก็ลุยได้เลยครับ คนมีตังค์ไม่ผิดอยู่แล้วครับ ยังไงฝากไว้แค่นี้กับกิจกรรมนี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ